โอ้แม่หลวง ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนี่
ตอนนี้เขาอยู่สามย่านมิตรทาวน์เดี๋ยวเขามาพอแล้วว่าเขาจะมาเนี่ยอย่างกับที่นี่
โอ้ตึกใหญ่ตึกใหญ่ออกไปพอแล้ว
ตอนนี้เราอยู่ที่งาน YouTube Shopping Affiliate นะคะทุกคน
อ่า
นี่นะเจ้าได้แล้วเจ้า
ไป ต้องไปไหนต่อกันแม่หลวง
ไปถ่ายรูป
ไปแบ็คดับ
วันนี้เขาจะอู้ไทยของอู้เมืองของนะเราต้องตกใจเพราะเขาอยู่กรุงเทพกรุงคันติมาเชียร์คันติ
แม่หลวงนี่มาไกลมากเลยนะเนี่ย
มามามาจากเชียงใหม่ เราต้องมาทุกงานกับพรุ่งนี้ค่ะ
แล้วกลับวันไหนครับ
นี่ครับ
เจ้า อันนี้
สวัสดีเจ้า
อันนี้คนคนเมืองปลอมตัวมาเช่นกัน
ปลอมตัวมากับเจ้า
คนเมืองปลอมตัวมาจากวัดอะไรอย่างเจ้า
เจียงไฮ้เจ้า
เจ้าไฮ
มาได้กับเจ้าเขาเข้าเมืองเขาก็ต้องเนาะ
เนี่ย
เนียนๆเนาะ
เฮาเฮาอู้ไทยของอู้เมืองของ
มาแลกไปพ่อมาแลกไปพ่อ
พี่พี่บี้กำลังสัมภาษณ์อยู่หันแล้วกันไม่ไป
อ่าโอ้พี่เดอะสกา นี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ขออนุญาตค่ะ สวัสดีจ้า มาจากเชียงใหม่เจ้า
สวัสดีครับ ครับเชียงใหม่เจ้า
เราเจอกันนานมากกับพี่บี้ตั้งแต่ช่างช่วยทุกคน
ช่างช่วยใช่ครับวันนั้นอีเวนต์
แล้วหลังจากนั้นเราไม่ได้เจอกัน แล้วเราอยากคิดถึงคน YouTube มากๆ และดีใจวันนี้แบบมาจากทุกสารทิศเลย
ครับผม
ดีใจที่เจอพี่บี้ค่ะ
ดีดีใจครับเช่นกันครับ วันนี้คนมาเยอะ
คนลุก
creator มาเยอะครับ
คนลุก ขอบคุณค่ะ
<laughs> ครับสวัสดีครับสวัสดี
ขอบคุณครับ
ช้อปปิ้ง
<laughs> เข้ากับทีม
เข้ากับธีมไง YouTube Shopping Affiliate
อ่า เดี๋ยวงานจะเริ่มแล้ว
ดีเจดาวณัฐพัฒน์สอนนะคะ รับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้นะคะ แล้วก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานของเรานะคะ กับงานเปิดตัว YouTube Shopping Affiliate Program ขอเสียงปรบมือดัง ๆ ได้ไหมคะ ปลื้มใจ เพราะว่าเอาจริงมอง
บรรยากาศงานคนเยอะมาก มีทั้งยูทูบเบอร์รุ่นเก่าและยูทูบเบอร์รุ่นใหม่ ในงานก็มีอาหารเลี้ยงอันโอชะนะเจ้า ขาดไม่ได้ นี่ ขอบคุณเจ้า